ครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมา Reset Default นะครับของ Garmin นะครับ Fenix 5 กันนะครับ วิธีการนะครับให้กดปุ่มตรงนี้เมนูนะครับค้างไว้นิดนึง นะครับมาที่ Watch Face ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ Setting แล้วก็ไปที่ System นะครับ ให้เลื่อนขึ้นบน แล้วก็ นี่ครับ Restore Default กด yes นี่เขาก็จะ บูตขึ้นมาใหม่นะครับ โอเคนะครับ ขึ้นมาแล้วเมนูก็ เอาเป็น ภาษาไทยก็ได้นะครับเราง่ายๆ ยังไม่จับก่อนนะครับ ระยะทาง เป็นกิโลเมตรนะครับ รูปแบบเวลาก็ 24 ชั่วโมงนะครับ เพศชาย ปีเกิด119 19หรือเปล่า1983 1983โอเค ความสูงเนี่ย168ได้ยังไม่ถึง170นะครับ น้ำหนักเดี๋ยวชั่งสักทีก่อน น้ำหนักเพิ่งกินข้าวมา น้ำหนัก 76.28 น้ำหนัก 76 น้ำหนัก 76 76.28 มีไหม76 อ่ะ28ไม่เป็นไรนิดนึง ที่ใช้ประจำ วิ่งปั่นโอเค อ๋อเขาให้เราเลือกใช่ไหม trail run วิ่ง trail เอาไว้ก่อนแล้วก็ ก็วิ่ง treadmill ไม่มี indoor track ไม่มีไต่เขาปีนเขาไม่มีจักรยาน MTB นี่ยังไม่แน่ใจเลือกไว้ก่อนว่าเรา Open Water ก็ไม่ไหวหรอกไตรกีฬายังไม่เล่นสกี สโนว์บอร์ด เซิร์ฟ พาย indoor กอล์ฟยังไม่ตี เดิน เดินจะไปจับมันเดินไม่เดินนะเดินก็คือเดินทั่วไปใช่ไหมเดินนี่เอาไปไว้ลองเล่นๆก่อน เสร็จแล้วครับเพียงแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ Factory Default Garmin